วันนี้กับผมก็เลยขออนุญาต ฟังธรรมพระพุทธเจ้ามานานแล้วนะครับเลยจะขออนุญาตเป็นผู้แทนเป็นผู้นำ ในการกล่าวสรรเสริญพระคุณของพระโคดมพุทธเจ้า ซึ่งย้อนยุคไปถึง ช่วงวันเวลาใกล้เคียงกับที่เกิดขึ้นนี้คือ บัณฑิตท่านหนึ่งที่ได้ฟังธรรมแล้วบรรลุ อรหันต์ขึ้นมา พวกเราไม่ได้หมายความว่าจะย่อท้อนะครับหรือว่าจะทะยานอยากที่จะเป็นอรหันต์อย่างท่านแต่ว่าเป็นคุณธรรมที่เราควรจะน้อมน้อมนำเข้ามาเลยจะขออนุญาตเป็นผู้แทน กล่าวสรรเสริญพระผู้มีพระภาคเจ้าในบทของพยสกุลบุตร ที่ได้ออกเอ่อติดตาม พระพุทธเจ้า ตามหาว่าที่นี่วุ่นวายจริงหนอแล้วในที่สุดพระพุทธเจ้าก็ได้พบแล้วก็บอกว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย วัดนาป่าพงผมก็คิดว่าที่นี่ไม่วุ่นวาย
อืม
ก็เลยจะขอสมมุติอุปโลกกันว่าที่วัดนาป่าพงกับธรรมะของพุทธเจ้าที่เราได้ฟังผ่านพระอธิการคึกฤทธิ์ของเราเนี่ย ก็ย้อนพาจิตใจพวกเราเนี่ยย้อนกลับไปในสมัยพระยสกุลบุตรเมื่อได้ฟังธรรมแล้วว่าไม่วุ่นวายด้วยคำที่ง่าย แล้วยสกุลบุตรก็ได้บรรลุดวงตาเห็นธรรม
อืม
ดังนั้นขออนุญาตพระอาจารย์
อืม
ได้โปรดเป็นสักขีพยานที่พวกเราจะกล่าวธรรม
อืม
ต่อไปนี้นะครับทุกท่านญาติธรรมทุกท่าน ทำจิตให้เป็นหนึ่งนะครับเอโกทิภาวะแล้วก็ออกมาจากจิตจากใจเลยนะครับร่วมกันเปล่งกันเลยนะครับ ตามผมนะครับ ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาสิทธิ์ของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาสิทธิ์ของพระองค์ไพเราะนัก พระองค์ทรงประกาศธรรมโดยอเนกปริยาย เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยตั้งใจว่า คนมีตาดีจักเห็นรูปได้ดังนี้ ปวงข้าพระองค์นี้ ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า กับพระธรรม และพระสงฆ์ ว่าเป็นสรณะ ขอพระผู้มีพระภาคเจ้า จงทรงจำข้าพระองค์ว่าเป็นอุบาสก ผู้ถึงสรณะตลอดชีวิต ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
สาธุ